สบายดีมินิสผาพี่น้องไปสม่วนพี่น้องคนล่าอยู่ถางภักใต้ของประเทศฝรั่งเศสเนาะปีนี้แม่ขวดลงไปทางภักไต้เนาะไปเที่ยวไปยามพี่น้องอยู่ถางภักไต้ก่อนจะขึ้นไปปารีสแม่ขวดก็ได้ไปอันซื้อมักเพชรมักเรือไปสื่อ,อนผักอยู่สวนพี่น้องคนลาวอาเนาะเอาไว้กินหลายปีหลายเดือนพี่น้องเพราะวะ่าโดนโดนเขาลงไปเทื่อนหนึ่งเนาะอีกอย่างผักสดแบบนี้มันโบไดม้มีทุกมือโบได้มี ตลอดพี่น้องปีนึงได้กินเท่านึงแล้วก็ถต่ว่าเขาบม่ได้ลงไปใต้กับไ่ได้กินมักเพ็ดสดแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่ายูปารีบะมีเด้มีแต่อยู่เขาจะขายตามตลาดมันกระสบอดสดนะไหรละโอนลุกแทดอกว่าพี่น้องมักเพ็ดอันนี้กันแซมมักเพ็ดอันมักเพ็ดข่าวมักเพ็ดบา้านเฮานะแต่ว่ามันเพ็ดแล้วก็หอมแซบแล้วก็เสื้อ,อนแต่ตัวนี้แหละพี่น้องเสื้อเอาไว้กินยูปารี อันนี้กระสีเมนมักเผ็ดเคี้ยวเนาะตัวที่เพิ่นว่ามักเผ็ดเคี้ยวนะเพิ่นว่าพี่น้องไทยเพิ่นมักซื้อกินอันมักสั่งมักเผ็ดตัวนี้เพิ่นว่ากระเบอยบยุต่ามันจะบ่หอมนะตามเจ้าของส่วนเพิ่นว้าเนาะบักดกดกพี่น้องคอยสะอ่อนส่วนเพิ่นบักกองกว้างเพิ่นเห็ดแต่สองพเมียพี่น้องเก่งหลายเพิ่นบไร้จ้างผู้ใดเห็ดอันสวนนะมีแต่สองพเมียเพิ่นกะงมเห็ดสองคนบักกองกว้างเบิ่ง มีแต่ต้นดกดกงามงามออนมักเพชดหันต้องได้เก็บทุกๆุกเอ่อทุกๆุกมือหันนะพี่น้องมันมันสุกไวนะอันอากาศฮ้อนมันแห้งสุกไวเพื่อนว่าเด็ตัวนี้ก็แม่นอันมักเพชดีหง่ขาเอิญมันมักเพชอันมันขายคือมักเพ็ดคีนูบานเ้ามันเพ็ดนะเพ็ดแบบแบบนั้นเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะแม่นมักเพชดใหญ่เนาะ ก็กระโบ้หัวเขาเอิญหมักเพ็ดอีกอย่างตัวนี้ก็เสียเหม็นนานอันส่วนแบบนานหมากมะละพี่น้องพี่น้องหมากมะละกับโบได้อันโบ,บ,บลออเ,นเลือดยังไหลพี่น้องเลือดแต่อันน้อยๆๆน้อยน่ะเพราะว่าน้อยใหญ่เพิน่นก็เก็บไปมืดเนาะเพราะว่าเ้ามาซ่าก็ก็เลยโบได้อันโบได้หลายปันใด้เนาะได้ประมาณสองสามกิโลอะหน่วยอ่อนๆแบบนี้นะแต่อ่อนว้าบักงามๆ เองขนาดอันนี้ก็สเมนอันหมักน้อยเนาะแต่ว่าบ่หูุบานคนอื่นเอื่นแบบได้ส่วนข้ออันอื่นมักน้อยมักน้อยมันก็สิหวานแซ่บพี่น้องมีเหนวยอ่อนๆแบบเอาเก็บล้วเอาไปนึ่งหรอไปเห็ดแกงไปเห็ดผัดก็แซ่บแล้วก็เก็บประมาณ2องสามเออประมาณห้ากิโลนลี่แหละเอาไปผัดแล้วก็เอา ไปลวกแล้วก็แส่ไว้ในตู้แช่แข็งพี่น้องอยากยำได้เราก็กออกมากินกับหวานแสบซุเอกเกาแบบไลาๆกำลังเป็่นหมากอ่อนๆกำลังแสบกำลังหวาน่อนแทะส่อนว่าปีนี้ผิ่นจะบ่ปลูกพักอย่างลายอย่างพี่นอ้องเป็นอันเป็นพักกาดประเภทหอมนั่นทว่าปลูกยำแหล่งยำนี่มันบ่ค่อยขึ้นพี่นอ้องมันจะปลูกอันยำหนาวอากาศหนาวเนาะ ปลูกหอมป้อมต้นหอมแล้วกัผักกาดมันมันจะขึ้นอากาศมันเย็นนะพี่น้องแต่ว่าอากาศฮ้อนแบบนี้ส่วนหลายปลูกมันก็สิบกขึ้นมันสิบงามนะเป็นกรเลยบโบได้ปลูกตซกี้คอยมาอันไปออคอยมาซื้อหันนะเนพิ่นปลูกอันผักผักกาดหน้าแล้วกันต้นบอนแต่ว่าปีนี้เพิ่นบบปลูกก็เลยบโบได้กินคอยสะอ่อนหย่อนมักบวบพี่น้องคอยถามซื้อหาซื้อลำเลา ผลพ่อขายผลว่าถ้าว่าเขาขายแล้วมันมันจะบวออกมากนะผลก็จงไวเนาะอันนี้ก็เสม่นต้นทั่วผู้ทั่วผู้กันยังบวได้่ใ,ใ,ใหญ่เถื่อมันกําลังออกกําลังเป็นนะพี่นอ้องก็เลยบวได้กินซ้ําได้แต่ทรงมากอันนี้ก็เสม่นต้นมักทั่วเน,ะนาะนั่นมักทั่วพิ้นพี่นอ้องมักทั่วกะมักทั่วเาาบานห้าวและพีน่น,นอ้องแต่ว่ามันมืดละ มันมดยามมดละดูมันพอวันเพิ่นว่ามันเริ่มสิเกแล้วนะพี่น้องขันเฮาโซกเขาควาดเอาหากกับพ่อได้กินเนาะคาบสองคามแล้วพี่น้องขากะเก็บได้ประมาณมัดซองมัดพอได้ไปตําอันเดียวเนาะพอได้ไปอันเห็ดอันตาทั่วนะพี่น้องเพราะว่ามันมดมันบ่มีปานไดอันนี้ก็สเแม่นมะเขือพี่น้องป้าเบิ่งตนมะเขือข่อยสะออนตนอบอวบใหญ่ๆสูงๆ สูงหอดเอวพูนพี่น้องนี่แต่ใบใหญ่ใบอวบอวบแต่ว่ามากมันเขาตองได้อันได้โอกมันอยู่อันมันอยู่อันมันเสื่องอยู่ข้างในอันต้นมะเขือนะพี่น้องเพราะว่าต้นมันใหญ่พดมันงามโพดท้ายข้อก็อาสิแบบปิ้นหัวปิ้นหางเลยเนาะเพราะว่าอันเบื้องนึ่งอันกวาดศอกมากมันเบื้องนึ่งกะจับโทรศัพท์เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบื้องเนาะ เพราะว่าขึ้น่าไปซื้อแต่ผักแล้วก็สิเมืออนี่บาดนี้หันเห็นมักทัวเห็นสวนเขาเจ้างามสะออนก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งน้ากันเนาะว่าสวนคนลาาเขาอยู่ต่างแดนมันแบบมันเปลี่ยนแบบใดเนาะมันงามมันแบบมันสะออนนะพี่น้องมันดกอยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งตัวจริงเนาะมันงามมันดกมีแต่อันมักเพชรกระดกมกเขือกระดกนะพี่น้อง มะเขือกักำลังงามกำลังอ่อนกำลังเสบกำลังหวานพี่น้องพอก็ซื้อประมาณห้าหกกิโลไว้ไปเห็ดเจลปิดไปเห็ดโอเนาะอันนี้ก็เสม,มางมะเขือขาวมะเขือกับลาบบ้านเฮานะพี่น้องกำลังเสบเด้มะเขือเพิ่นก็เริ่มเลื่องเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่าอันเพิ่นเก็บบ่ทันนะพื่อน มีแต่ส่อง Premier, พ่อเมียผืนเก็บเนาะก,ก็เลยอเก็บบ่ทัน,ม,นมันแก่ไว้สุกไว้อากาศฮอนมันแห้งแก่ไว้พี่น้องเหมือนเหลืองไวเเ้เนาะเหงดกตัวนี้คัะคักขนาดพี่น้องสอนพี่นออ้องเคยสอนผักนางตู้นางตู้พี่น้องเบ่งบง,ง้มงาม าดิเราเก็บบอทันมันออกดอกดิแม่นเมืดแล้วผักไอกตู้พี่น้องสอกยูป,ปารีบมีหามบา่ได้เมิง่งแม่นเมืดแล้วนี่พระละโอนผักนังตู้ใส่มกใส่เออแซบนี่ตัวนี้ก็ะสมนต้นมันกำลังขึ้นพี่น้องเขาปลูกมา๋อาออนเด้นี่ ี่นเแม่นนมดแล้วนี่ประลาสะออนอันต้นผักไขแยงพี่นกบ้าบักลายลายหอมหอมใบแกงใส่หน่อไม้เนาะเห็ดสุปหน่อไม้ใส่ผักระแยงในสุดยอดต้นอบอวบงามงามมีหวัวต้นมักปีพี่นอเพันหวาลายปีสามสิบปลาปีเผื่นโบเห็นต้นกล้วยวาซน <c oughs> อันนี้ก็สเสม่นอันผักเพวเนาะผักเพวก็งาม มีหอดอันต้นกระทินพี่น้องโอ้ยกิดนหอดบานเฮาเลยหยอดกระทินอ่อนๆกิ่นกับสมำ่ำซ,ซ่บส่วนตัวนี้แม่นอันมักเพ็ดกับมะเรือตูที่เขาเจ้าสั่งไว้เนาะตัวนี้แม่นเราสรงอกพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องขอบใจทุกคนที่เขามารับสมงคิบเนาะลิป,ลป,ลปอาจจะโบโบละเอียดบบแจ้งบัน,ดนไดเนาะจังไดกขอโทษขออไัยบายบายสมัยเลยะ